ขึ้นไหม โอ้ย ถึงขั้นต้องขุดดินข้างหลังก่อน ไปไปไปโอ้แมคโครจะตุง เอาละครับคลิปนี้ครับฟอร์ด 6006 นะครับจมเรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็จะเอาแมคโครป๊อบแคทนะครับของน้องเปามาช่วยดึงครับนี่ไปเดี๋ยวเราไปดูรถไถกันก่อนทุกคนว่าจมยังไงบ้าง นี่ครับ ตรงนี้เป็นดินทรายอ่อนนะครับ ล้อหลังมิดเลย เฟืองท้ายตั้งนะครับ นี่คือคนขับดูหน้าตาคนขับนี่
<laughs> เออรับบานแล้วไปรับบานไป
<laughs> เดี๋ยวไปดูแมคโครป๊อบแคทนะครับของน้องเป้านะครับก็เคยอยู่ในคลิปของผมเหมือนกันวัยรุ่นสร้างตัวอีกคนนะครับ จากเด็กขับจ้างมานะตนจนสร้างแมคโครเป็นของตัวเองครับ ตอนนี้ก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งก็มีงานทุกวันครับน้องก็อยู่ได้นะขนาดผ่อนเดือนละ 30,000 ป๊อบแคทขนาด3 ตันครับ ช่วงนี้เราก็ห่างหายหน้าจอกันไปสักพักนะครับเพราะว่า ทั้งน้องแอมและเจครับติดไข้หวัดใหญ่โอ้ยผมก็เสียงแบบขึ้นจมูกอยู่นะแต่ก็น่าจะไม่เป็นไรครับ พลังใบเราภูมิต้านทานดีอยู่แล้ว นี่ครับหลวงเอกช่างไฟของเราเอามาด้วยวันนี้ครับ ก็เป็นฟอร์ด 6,600 นะครับเพลาเดียว ที่เราเป็น2เพลาน่าจะจมหนักกว่านี้คือล้อหน้าน่าจะตั้งคานด้วยครับ
ไม่ใช่รู้
อันนี้มัดอะไรอร่อยมัดล้อมัดอะไรหลวง
ไม่รู้มันงัดอยู่ตรงนี้เว้ย
อ๋อวินล้อเหรอ วินล้อไหมหลวงหรือดึง
ดึง
ถ้าดึงอะเดี๋ยวต้องแก้ตัดตีนี่ก่อน
อะไรแต่ไม่รู้มันลำหยุบรู้เลย
ปัดล้อขึ้นมาหน้าก่อนก็ได้หมุนล้อขึ้นมาข้างบนก่อน ไหนๆกลมไปไหนแล้วนั่นกลมดำติดเนาะ
รถไปจงเด็กเรา
<laughs>
เออยะ ต่อ
ฟอร์ดนี่เป็นรถที่เพลาล้อแข็งแรงมาก เนี่ยอยู่เนี่ย ครั้งหนึ่งครับผมเคยมีฟอร์ด 5,000 เหมือนกันทุกคนบรรทุกไม้ทั้งหน้าทั้งหลังครับติดแบบนี้นะเราวินแบบ บรรทุกไม้3 ตันนี่แบบขึ้นสบายเลยนะไม่ต้องกลัวเพลาขาดเลยครับ เหล็กเขาแข็งแรงมาก เปาเป็นไงช่วงนี้งานเยอะไหม
ก็พอได้ทำครับพี่
เนาะบายบายอยู่แล้วเปาช่วงนี้ชื่อเสียงโด่งดัง
นอนนอนน้อยนอนน้อย
<laughs>
เพิ่งลบนี่เพิ่งลบ
เลยไปตะวันเมียไปกุ้มนับตีหก เฮ้ย ไปโรมีกาลีแล้วนี่
ไม่จ่ายแล้วปนั้นแล้วคนก็เป็นห่วงเป็นใยกัน
เฮ้ย
อ๋อ
เรื่องที่เดี๋ยวห่วงเดี๋ยวไรปนั้นแล้ว
เมียคอยมาคุมใช่ไหม <laughs>
เฮ้ย
นี่ครับลูกศิษย์ สุดยอดเลยรุ่นนี้ทุกคน หลุดไปแล้ว ผูกติดตูดได้ไหมหลวงผูกไม่ได้เหรอ ตรงนี้ก็ได้แขนนี้
เนี่ย
เอ๊ะ
เอาตรงกลางเลยไหม เอาหูข้างโค้งเลยใช่ไหม
เพราะว่าที่ตูดมัน
เอา
มัดไม่ได้ครับมัดได้ตรงนี้ หลวงลงตู้เลยนะเดี๋ยวนะ ลงตู้ไปหมดเลย
ลง
เอาเด็กๆลงก่อน โอ้โหแมคโครหลุดมาเลย โอ้โหแมคโคร
เดี๋ยวแล้วว่าเดี๋ยวต้อยก่อน
<laughs>
ไม่เราไม่จะเคย
เดี๋ยว
วัดติดบางทีไม่ถูก
เกินไหม โอ้ย ถึงขั้นต้องขุดดินข้างหลังก่อน
ไปครับขึ้นไปตรงโน้นคนป้าดิด
ไปคนป่าติด
ตัดแหล่งไหนติดแหล่งนั้น
ตุกแรงใช่ไหม
เฮ้ย
เอาขุดฝั่งโน้นครับ
ไม่ได้ติดโอ๊ต
ถ้าไม่ติดไม่จะลงตรงนี้ก็หลาเลย ก็เลยถ้าไม่ติดไม่จากฝีมือ โอ้ติดนะเลยจากฝีมือ
นี่ครับดูหน้าคนขับไปครับ <laughs> เอาไมโครตั้งลำใหม่ คือถ้าเอารถไถมาดึงมันก็ขึ้นแหละทุกคนแต่ว่ามันไม่มีรถไงเพราะว่าตอนนี้รถผมก็ไม่ค่อยได้ทำงานนะครับเพราะว่า เจกับน้องแอมก็เพิ่งหายป่วยก็เลยต้องเฝ้าไข้ครับก็ต้องหยุดงานกันทั้งระบบอ่ะ ดึงไปแล้ว ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับดึงแล้วแมคโครหลุดมาแล้วขึ้นแล้ว โอ้แมคโคร แรงแรง โอ้โหข้างหน้าอีก เอาไป ไปไปไปโอ้แมคโครจะตุ้ง ตุ้ง โอ้ แมคโครจะตุ้ง ไป โอ้แมคโครจะตุ้ง นี่ ปลด ขึ้นแล้วไหม รถเปล่าเดียวเป็นแบบนี้แหละครับ <laughs> รถเปล่าเดียวแบบนี้แหละครับรถเปล่าเดียวแบบนี้แหละครับ
ไม่เกี่ยวกับเลยเลย โอ้โหได้กินไปเต็มที่อ่ะ
<laughs> เอาเกี่ยวกันอีกรอบ นี่นะครับรถเปล่าเดียวนะเอาหัวลงที่ต่ำก็ถอยไม่ขึ้นครับ <laughs> เคล็ดลับเลยของรถเปล่าเดียวคือต้องเอาหัวขึ้นที่สูงอย่างเดียว ไป นี่ครับ ขึ้นไปแล้วทุกคน สุดยอดครับ อย่าลงไปแล้วมัน
ตามเลยจุดได้ไหน
<laughs> ไป นี่ครับตัวแรงฟอร์ดเพลาเดียว 6,600 ครับ <laughs> ขึ้นเรียบร้อยครับทุกคนและนี่ครับคือการมากู้นะครับฟอร์ด 6,600 ครับโดยแมคโครป๊อบแคททุกคนมา ก็ช่วยเหลือกันนะครับทุกคนน่าจะไม่เอาเงินกันนะครับก็ต้องช่วยเหลือกันทีมงานกันครับมีอะไรเราต้องช่วยกันนะครับโอเคทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ นี่แมคโครป๊อบแคทนี่นิ่มจริงๆครับทุกคน นิ่มยิบๆเลยแบบ สลักโกงเลยนะน้องเปามันซ่อมถึงทุกคนไม่มีแบบก๊อกกักก๊อกกักกลองกลางกลองกลางเลยครับ บุกการตัดหญ้า โอ้ยถอยเร็วจริงๆ ถอยแบบตามไม่ทันเลยทุกคน เกียร์ถอยนี่มีเกียร์เดียวนะครับ หมดแรงตรงไหนก็เอาหมดตรงนั้นเลยครับ หมดแล้วหมดแล้ว ไหวเปล่า ไหวเปล่าดูควันดูควันโอ้ แหมเสียงเฟืองก็น้ำมันหมดแล้วครับ สุดยอดจริงๆ